ก็ใช้งบจาก พ่อแม่ประชาชนเนาะ <laughs> เก็บเป็นหลังคาเรือน
สิใช้เอาปูนเป็นลูกๆเนาะ แล้วก็มาผสมเอาทรายหิน มาเทเอา
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับพ่อบ้านมื้อนี้พ่อบ้านอยู่บ้านดงบักไผ่เนาะ เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตบ้านดงไผ่กำลังสิเฮ็ดทางคอนกรีตเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตอนนี้บ้านเฮากำลังสิเฮ็ดทางคอนกรีตเนาะรีวิวบ้าน ในหมู่บ้านให้เบิ่งเนาะบ้านดงบักไผ่เมืองไชยภูทองเนาะพี่น้อง ติดตามรับชมไปนำกันเนาะพี่น้องนี่ เขาเจ้ากำลังสิมาเฮ็ดเนาะกองหินกองทรายกองหินเนาะ กำลังสิเทคอนกรีต เนาะ กำลังถมทาง ว่า อันเดิมเป็นทางลูกรังทางปกหินเนาะ เขาก็สิเริ่มเฮ็ด ลงพุ่นแหละ ฮอดใต้สุดพวกฟ้าขี้ฝุ่นแม่พี่น้องบรรยากาศถนนในหมู่บ้านเนาะ ขี้ฝุ่น บ่ไหวเลย ฝุ่นขนาด เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งหม่องพระเจ้าเริ่มเฮ็ดเนาะ บ้านดงบักไผ่ อ้าว มาเมื่อซื่นนะ มาเมื่อซื่นนะ เดี๋ยวโลกหลัดทางนี้บ่ไหวทางนี้ขี้ฝุ่นแห้ง ไปใช่
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ <laughs> เจอพี่น้องเนาะหลายเลาะบ้าน อันนี้ก็อีกเส้นทางหนึ่ง ไปหาเที่ยว เนาะตอนนี้ก็ อีกเส้นทางหนึ่งเนาะนี่ก็เลย มาติดตามเบิ่งกันนะพี่น้อง นี่จุดนี่กำลังเริ่มช่วงนี้แหละ เริ่มตั้งแต่ช่วงนี้แหละพี่น้อง
นี่เนาะพี่น้องเพิ่นจะเริ่มจากจุดนี้เนาะขึ้นไปเทิงพูนสุดพู้นเนาะ ก็คือบ่ได้เท สุดออกจากนอกหมู่บ้านเนาะเทเฉพาะแค่ในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันเป็น งบประมาณของ แต่ละครอบครัวเนาะเก็บกัน และก็สิใช้เอาปูนเป็นลูกๆเนาะ แล้วก็มาผสมเอาทรายหิน มาเทเอาเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่ครับเครื่องโม่ปูนก็ ใครเคยเห็นบ่ครับเครื่องโม่ปูนแบบนี้เนาะ ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วมีความคิดเห็นจั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปให้แหน่เด้อครับเด้อ
ไปใช้ กำลังสิเฮ็ดทางเทคอนกรีตเนาะ บ้านดอกบักไผ่ เมืองไชยภูทอง เป็นขี้ดินควันคุ้มไงคุ้ม เพิ่นสิเทคอนกรีตเนาะ เริ่มแล้ว ความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงหากะสิ มีเล็กน้อย ก็ใช้งบเก็บเงินจาก พ่อแม่ประชาชนเนาะ เก็บเป็นหลังคาเฮือน ไปบ่ได้แล้วเฮ็ดทาง กำลัง มาแต่พู้นแหละใต้พู้น ก็ที่กำลังดุด นี่เนาะซุ่มพ่อบ้านเพิ่น ลัดเมื่อทางนี้ก่อน ไปพี่น้อง เนาะ ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง โอเคเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเรื่อยๆ เส้นทางแต่ละซอกซอย บ้านดงบักไผ่ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มาหน้าแล้งนี่โอ้ยฝุ่นไงคุ้ม ฝุ่นไงง่อง <laughs> อันนี้คือเส้นทางเส้นหนึ่งเนาะ รีวิวเบิ่งหมู่บ้านของอันพ่อบ้านอยู่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ พี่น้อง ฮอดแล้วบ้านพ่อบ้านเพิ่น โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า <laughs> ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดี บ๊ายบายพี่น้อง